Ladies and gentlemen, the show starts in three, two, one, go.
สวัสดีค่ะ พวกเราสามคนนักศึกษาระดับมัธยมปลายจากกศนอำเภอศรีมหาโพธิ์จะมานำเสนอโครงงานประตูพ่นแอลกอฮอล์ด้วยระบบโซลาร์เซลล์ โดยมีรายชื่อผู้จัดทำโครงงานดังนี้ หนึ่ง นางสาวพิรมนสิทธิ์น้อย สอง นายสุวัฒน์กงแก้ว สาม นายภัควัฒน์นุชประภัย ปัจจุบันอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีในสถานการณ์แพร่กระจายระบาดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า มีความรุนแรงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องขึ้นเรื่อยๆ ประกอบกับอำเภอศรีมหาโพธิ์เป็นเขตโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ในภาคตะวันออก มีแรงงานจำนวนมากและมีประชากรแฝงหนาแน่น จึงเป็นพื้นที่เสี่ยงต่อผลกระทบการแพร่ระบาดและติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ซึ่งเป็นปัญหาสำคัญมาในช่วงนี้ ประกอบกับทางกศน.อำเภอศรีมหาโพธิ์ได้รับนโยบายกระทรวง ธิการและสำนักงานกศน.ให้ตระหนักถึงความปลอดภัยของนักศึกษาและประชาชนตามมาตรการการควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขอย่างถูกต้อง ดังนั้นคณะผู้จัดทำจึงได้คิดจัดทำโครงงานสิ่งประดิษฐ์ประตูพ่นแอลกอฮอล์ด้วยระบบโซลาร์เซลล์ เนื่องจากสถานการณ์ระบาดที่เกิดขึ้นณปัจจุบันนี้ที่ไม่มีทีท่าว่าเชื้อไวรัสโคโรนาจะลดลงได้ง่ายทำให้เราต้องป้องกันตัวเองมากขึ้น จึงได้เกิดความคิดโครงงานชิ้นนี้ขึ้น เพื่อช่วยลดความเสี่ยงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา จึงประดิษฐ์ประตูพ่นแอลกอฮอล์ด้วยระบบโซลาร์เซลล์ เป็นการนำพลังงานจากแสงอาทิตย์และแหล่งไฟฟ้าและประจุเข้าแบตเตอรี่ เป็นการสำรองไฟฟ้าเพื่อนำมาใช้กับประตูพ่นแอลกอฮอล์ โดยมีตัวเซ็นเซอร์และการตรวจจับเคลื่อนไหวเปิดปิดอัตโนมัติและเคลื่อนย้ายได้สะดวก สามารถถอดประกอบประตูพ่นแอลกอฮอล์ด้วยระบบโซลาร์เซลล์ในขณะเดียวกันนั้น สามารถเปลี่ยนพลังงานแสงอาทิตย์มาเป็นแหล่งไฟฟ้า โดยใช้อินเวอร์เตอร์ไฟฟ้ากระแส เป็นไฟฟ้ากระแสสลับจ่ายเข้าระบบไฟฟ้าภายในบ้านได้อีกด้วย วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อลดการแพร่ระบาดและติดเชื้อไวรัสโคโรนา มีความรุนแรงอย่างต่อเนื่องอย่างหนักในปัจจุบัน สอง ส่งเสริมปลูกจิตสำนึกให้นักศึกษาและประชาชนร่วมกันใช้พลังงานไฟฟ้าอย่างประหยัด สาม เพื่อเป็นแนวทางให้ผู้อื่นสามารถนำประตูพ่นแอลกอฮอล์ด้วยระบบโซลาร์เซลล์ไปผลิตใช้เองได้
ต่อจากนี้
นะครับจะ อธิบายวัสดุอุปกรณ์ในการทำประตูพ่นแอลกอฮอล์ด้วยระบบโซลาร์เซลล์นะครับ ก็จะมีแผงโซลาร์เซลล์หนึ่งร้อยวัตต์สิบสองโวลต์หนึ่งแผงครับ วงจรไฟบ้านหนึ่งแผง แบตเตอรี่สิบสองโวลต์หนึ่งร้อยแอมป์หนึ่งลูก ตัวควบคุมโซลาร์เซลล์หนึ่งตัว รีเลย์หน่วงเวลาหนึ่งตัวปั๊มน้ำพ่นหมอกสิบสองโวลต์หนึ่งตัว อินเวอร์เตอร์หนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์หนึ่งตัว ถังน้ำแอลกอฮอล์หนึ่งถังครับ ก็จะมีแอลกอฮอล์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่หนึ่งแกลลอนครับต่อไปครับการประกอบ ไอ้ประตูพ่นหมอกนะครับ ก็จะมี เซ็นเซอร์ตรวจจับความเคลื่อนไหวหนึ่งตัว หัวพ่นหมอกสองมิลอยู่ที่ห้าตัวนะครับ สายน้ำอยู่สิบเมตรท่อ พี วี ซี หกหุน อยู่ที่ห้าท่อนนะครับ ความสูงของประตูพ่นหมอก ก็อยู่ที่สองเมตรความกว้างของประตูอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด เมตร ความหนาก็อยู่ที่หกสิบห้าเซน ต่อไปนะครับเป็นการสาธิตแล้วการใช้งานของประตูพ่นหมอกนะครับ เมื่อเราเดินมาถึงประตูหน้าประตูอยู่ สองถึงสาม เมตร ตัวเซ็นเซอร์ตรวจจับความเคลื่อนไหวก็จะทำงาน ไปที่ปั๊มน้ำสั่งให้หัวพ่นหมอกพ่น ในเป็น ระยะเวลาสิบวินาทีแล้วก็จะหยุดลงนะครับ
วัสดุอุปกรณ์แล้วนะครับ เราจะได้พลังงานไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์มาบรรจุในแบตเตอรี่แล้ว เราสามารถนำพลังงานไฟฟ้ามาเพื่อใช้ภายในบ้านได้ คือการต่ออินเวอร์เตอร์เพื่อแปลงไฟจาก สิบสอง โวลต์เป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์เพื่อนำมาใช้ภายในบ้าน และสำนักงาน อาทิเช่น เครื่องวัดอุณหภูมิพร้อมเจลล้างมือ พร้อมเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆได้
สรุปผลการทำงานนะคะ จากการทำกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนโครงการประหยัดพลังงานไฟฟ้า โดยการใช้เปลี่ยนรูปแบบพลังงานได้ผลว่าคนในกลุ่มมีการนัดแนะปรึกษาหารือ และมีการวางแผนแบ่งงานหน้าที่อย่างเป็นระบบชัดเจน ทุกคนให้ความร่วมมือกันเป็นอย่างดี มีการศึกษาค้นคว้าหาความรู้มาเพื่อประกอบการประดิษฐ์อุปกรณ์ ทั้งยังแบ่งปันวัสดุอุปกรณ์ทำให้สามารถแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายลงได้ไปได้ ทั้งยังได้ความรู้ประสบการณ์ในการใช้อุปกรณ์การช่างได้อีกด้วย ทั้งนี้อุปกรณ์ที่ทางผมได้ประดิษฐ์ขึ้น คาดว่าอาจจะสามารถนำไปใช้ประโยชน์และพัฒนาต่อไปได้อย่างภายภาคหน้า ค่ะสำหรับการนำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์เรื่องประตูแอลกอฮอล์ด้วยระบบโซลาร์เซลล์ก็ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ